สวัสดีเจ้าปี้น้อง อำไพ วุฒิธนพงษ์ หรือว่าแม้วนะเจ้า วันนี้แม้วจะปาเฮามาผ่อนกธรรมชาตินะเจ้า ถ้าเฮาบ่ได้มาเล่นคลิปตรงนี้ เฮาก็คงจะบ่ได้หันภาพงามๆ ความน่าฮักของสัตว์โลกอย่างอี้เนาะ นี่มันจะเป๋นนกธรรมชาตินะเจ้า นกจะมาอยู่ตรงนี้กู้ปี๋นะเจ้า ถ้าหน้าหนาวจะอี้เนาะ เดี๋ยวแหมน้อยเปิ้นก็ย้ายออกไปหมดแล้วนะเจ้า เปิ้นมาอยู่ตรงนี้ช่วงตี้ยังมีน้ำเหลืออยู่ตรงนี้น้อยนึ่งหื้อเปิ้นเล่นนะเจ้า เปิ้นก็จะมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเป๋นหน้าฮ้อนเนี่ย เปิ้นก็อยู่ตรงนี้ตลอดปี๋นะเจ้า แต่ถ้าหน้าหนาวอย่างอี้ เดี๋ยวพอหิมะลงเยอะๆ น้ำแข็งก๋ายเป๋นน้ำแข็งหมดนะเจ้า ตรงนี้มันก็อย่างตี้บอก มันเป๋นตรงน้ำไหลนะเจ้า น้ำไหลตรงนี้มันก็เลยเหลือพื้นที่หื้อเปิ้นเล่นตรงนี้เนาะ บางปี๋เปิ้นก็อยู่ตลอดปี๋นะเจ้า บางปี๋เปิ้นก็หายไปเนาะ แต่กู้ปี๋เปิ้นก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้กู้ปี๋เนาะ ธรรมชาติตรงนี้ก็วิวงามๆ แล้วหื้อเฮาผ่อไก๋ๆ แล้วก็เฮามาผ่อนกตั๋วนี้นะเจ้า สวยงามนะเจ้า สวยงามมาก เปิ้นอนุญาตหื้อกิ๋นได้เหมือนกั๋นนะเจ้า กิ๋นได้เป๋นบางช่วงเนาะ บางช่วงเปิ้นก็หื้อกิ๋นได้ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปนะเจ้า มันเยอะเกินไป เปิ้นก็อนุญาตหื้อคนจับไปกิ๋นได้เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่บ่มีใผกิ๋นนะเจ้า บ่มีใผกิ๋นเปิ้น เพราะเปิ้นน่าฮักเหลือเกินนะเจ้า กิ๋นบ่ลงนะเจ้า ถ้าตั๋วแม่ก็จะเป๋นตั๋วตี้ลายๆ นะเจ้า ส่วนตั๋วตี้มีคอสีเขียวๆ เนาะ ก็จะเป๋นตั๋วผู้เนาะ น่าฮักก่อเจ้า ผ่อมาผ่อเปิ้นว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะเจ้า ผ่อเปิ้นว่ายน้ำตรงน้ำไหลนี่ ดูเปิ้นเล่นน่าฮักนะเจ้า เด็กๆ เล่นกั๋นเนาะ ถ้าอย่างเฮาบ่ได้มาทำคลิปตั๋วนี้นะเจ้า เฮาก็คงจะบ่ได้มาหันอย่างอี้เนาะ เพราะว่าก็ขอบคุณเฟซบุ๊กนะเจ้า ตี้เฮามาเล่นเฟซบุ๊กกั๋น หื้อเฮามาเล่น สร้างคลิปเรียวกั๋นนะเจ้า แม้วก็เลยเอาภาพงามๆ จะอี้มาฝากกั๋น แม้สภาพอากาศจะหนาวนะเจ้า แต่เฮามาผ่อความงามของนกแล้วก็สดชื่นเนาะ ภาพจะอี้บ่ได้หาดูง่ายๆ นะเจ้า เพราะว่าต่างคนต่างอยู่กั๋นคนละประเทศเนาะ อย่างไทยเฮาก็แตกต่างจากตี้นี่นะเจ้า ว่านกอะหยังต่างๆ ก็แตกต่างจากตี้นี่เหมือนกั๋น ก็ดีนะเจ้า ตี้เฮามาได้เล่นเฟซบุ๊กกั๋น เฮาก็เลยมาหันภาพสวยๆ งามๆ จะอี้เนาะ บ่ว่าอยู่ตี้ไหน เฮาก็เลยเอาภาพอย่างอี้มาฝากหื้อกั๋นเนาะ ได้มาหันกั๋น บ่ว่าอยู่ตี้ไหนเนาะ ไก๋ขนาดไหนเฮาก็ยังได้มาหันกั๋นเนาะ ทั่วทุกมุมโลกนะเจ้า คนไหนมีภาพสวยๆ งามๆ ก็เอามาฝากหื้อกั๋น มาจะมาเดินดูใก้ๆ ว่าเปิ้นกั๋วเฮาก่อ เปิ้นบ่กั๋วนะเจ้า เปิ้นบ่กั๋วเฮาเลยนะเจ้า เปิ้นมาเข้าใก้เฮาซ้ำนะเจ้า เปิ้นกึ๊ดว่าเฮาจะเอาอาหารมาหื้อเปิ้นเนาะ อย่างหิมะลงเยอะๆ จะอี้เปิ้นก็บ่มีหยังกิ๋นเหมือนกั๋นนะเจ้า เปิ้นก็รอหื้อผู้คนเอาอาหารมาหื้อเปิ้นกิ๋นเนาะ จะเดินหื้อเปื้อนๆ เฮาผ่อรอบๆ นี้ ว่ามันเป๋นอย่างใดนะเจ้า ชอบกั๋นก่อเจ้า เปื้อน มันต่างจากบ้านเฮานะเจ้า แปลกหูแปลกต๋าดีก่อ ขอบคุณเน่อ ทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋นะเจ้า ตี้มาแวะมาส่งมาหื้อแม้วนะเจ้า ตี้มาจ้วยผ่อคลิปอย่างอี้ มันมีแต่คลิปอย่างอี้มาฝากหื้อเปื้อนเฮากั๋นเนาะ บ่ได้ก้ายกั๋นนะเจ้า ว่าเฮาอยู่ตี้ไหนเฮาก็ได้หันสภาพวิวงามๆ จาอี้ เป๋นใดชอบก่อเจ้า